สวัสดีครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับมื้อนี้นะครับอ่าเป็นวันที่วันที่สามครับอ่าเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมครับ มื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลถือโอกาสดีๆครับสีมารีวิวสนูและก็มารีวิววาวนะครับสำหรับวาวตัวนี้ก็จะใส่ธนูกันเอ้ยโทษโทษได้หลายครับอาจจะใส่ธนูใบหวายครับนี่ครับ นี่ครับ ธนูใบหวายนะครับ ครับ โอเคครับเพื่อบ่ให้เกิดการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งคนอุบลสิทดสอบธนูให้พี่น้อง ได้ชมกันครับสำหรับคันธนูตัวนี้นะครับ เป็นคันธนูใบหวายขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ครับผมใบโต สิบสามจุดห้า มิลครับผมเดี๋ยวมารับมารับชมกันครับ สวัสดีครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ใบไม้ครับผมสนูใบหวายครับ ครับ คันเม็ดห้าสิบครับ ใบโต สิบสามจุดห้า มิลครับผมไว้เนื้ออ่อนครับไว้ขี้ไก่ครับ เดี๋ยวมาฟังครับผมทำนองเสียงตั้งไว้เสียงกลางนะครับ เริ่มครับ อย่าพูด ครับผม สำหรับขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับครับประมาณนี้นะครับ ครับเสียงกลางครับผมครับเต็มที่แล้วครับ ใบโต สิบสามจุดห้า มิล ครับ โอเคครับสำหรับเมื่อกี้เฮาก็รีวิวผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เต็มที่แล้วครับ <laughs> นี่ครับใบหวายเฮา ใบตรงครับผมตัวนี้เป็นหวายเนื้ออ่อนนะครับ หวายเนื้ออ่อนจะ ทำนองเสียงจะดัง ดังคมฟังชัดจะออกก็หวายหินหวายเนื้อแข็งนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับเสือกนะครับที่ใส่เฮ็ดเข้าตัวนี้นะครับเบอร์สิบห้าครับตัดออกเส้นหนึ่งจะเหลือห้าเส้นครับถ้าเฮาค่ายเป็นเส้นน้อยๆครับ ครับส่วนสายเสือกนะครับบางนี้นะครับอ่าบ่าวเจ๋งคนอุบลได้ใส่วิธีการทากาวยางนะครับกาวยาง ลวดสายเสือกครับเพื่อบ่ให้เกิด อ่าบ่ให้เกิดข้อเสียในการเข้าขาดครับผมตัวนี้ก็ซอยได้นะครับซอยได้ครับ <laughs> อ่าสำหรับผู้ใดที่บ่ฮู้ก็ลองเอาไปเฮ็ดมึงครับผู้ใดฮู้ก็แล้วไปครับ ครับ ตัดมาวาวครับบาดนี้ตัวนี้เป็นวาวนะครับที่ที่ที่นำมาใส่ธนูนี่นะครับธนูใบหวายตัวนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนวาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนครับ สำหรับวาวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลขอแนะนำก่อนนะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลแบ่งให้อ้ายชายทั้ง อ่าจังหวัดมหาสารคามครับไปเรียนครับเพื่อร่วมกันเพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับและก็ว่าวธนูครับผม ครับสำหรับว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งก็แกะลายอย่างดีนะครับ นี่ครับ การมัดการติดครับผมกับประมาณนี้นะครับ นี่ครับส่วนหัวก็แกะลายเสริมเล็กๆน้อยๆครับเพื่อให้ดูชุ่มชื่นครับ สำหรับตัวนี้อ่าเฮ็ดเพื่อหยังครับมือนี่บ่เป็นอันตะมึงนะครับมุนเบิดแล้วครับ <laughs> ครับเฮ็ดให้นะครับเพราะว่าบ่าวเจ๋งหารครึ่งด้วย ด้วยด้วยคอไม้กลางครับส่วนมากไม้มันจะมักหักมักแตกนะครับตัดปัญหาคือเฮาเคี่ยน มัดเชือกไว้ซ้ายขวานะครับ บ่มีหักครับผมตัวนี้ช่วยได้ผลครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ นี่นะครับนี่ก็กำลังสิ ใส่คันสนูนะครับ นี่ครับใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะใส่คันสนูนะครับช่วงนี้นะครับของวาวอ่าวาวตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับแต่อกกลางนี่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ ส่วนปลายหัวนะครับปลายหัวขึ้นมานี่ปีกขึ้นมานี่นะครับ อ่าผมจะเอาสิบสองครับบ่เกินสิบสามเซนนะครับและหัว ผมจะเอาไว้อยู่ประมาณนี้นะครับบ่ให้เอาลงมาสุดนะครับ เพื่อหยังครับ ถ้าเฮาเอาลงมาสุดครับ ส่วนมากมันจะมักมีปัญหาธนูใบหวายบางเทื่อมันก็ไปไปตีกับปีกว่าวนะครับเฮ็ดให้ใบแตกครับเฮ็ดให้ใบแตกได้นะครับ นี่ครับก็เลยได้เอามาเอามาไว้ช่วงปลายหัวครับ อีกอย่างหนึ่งครับนี่ครับคันตัวนี้ใส่คันร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับซ้ำปีกว่าวครับ ก็จะเลยปีกมาจักหน่อยครับ เวลาเข้าสนูขาดใบก็จะออกมาผีเนาะครับเนาะพอขึ้นภาพออกนะครับ โอเคครับ เพื่อไว้เกิดการเสียนาฬิกาครับ เฮ้ย เสียเวลาครับบ่าวเจ๋งคนอุบลสีผ้าไปลองนะครับบานนี้ครับ เดี๋ยวไปรอชมที่อยู่ทุ่งนาครับผม ลุยครับ ครับ นี่เฮากับมาฮอดสถานที่ที่เฮาจะเล่นแล้วครับ ตอนนี้ก็จากค้างเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตอ่าพ่อใหญ่นะครับ ในการทดสอบว่าวครับพ่อพ่อใหญ่ลี่ครับ หรือใหญ่บ่าวเฮาเอิ้นนะครับ ครับ เพื่อที่เราจะร่วมกันสืบสานร่วมกันอนุรักษ์เนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับมื้อนี้ให้พี่รักมาสร้างรักมาเรียนให้ครับอ้ายเรียนให้เด้อ อ้ายละเรียน ครับ ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังมาถึงสถานที่ปล่อยครับกำลังเสียเอาลงไปนะครับ ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับ ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ โอ้ยจากหางลินหางงามมากเลยครับ ตอนนี้พี่รักกำลังปล่อยเชือกนะครับ นี่ครับว่ากระดังปิบแมบปิบแมบปิบแมบอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ หายไส้กำลังปล่อยเชือกนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ จังหวะดึงขึ้นครับ ครับ ครับกกบักทันก็เริ่มจะสุกแล้วครับ บักทันพ่อใหญ่ ดกครับดกทุกปีเลยบักทันกกนี่ครับ อืม ครับ นี่ครับไอ้ลากกระปลูกไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะยังมาหาพ่อใหญ่ครับนี่ครับ พ่อใหญ่ก็อายุกับแปดสิบปีแล้วครับ พ่อใหญ่บ่แล่นบ่ ฮะ ครับ โอ้แขนบักทันครับ ฝุ่นครับขึ้น ไปไปประมาณสามร้อยเมตรครับ อยู่สูงแฮงครับกล้องโฟกัสบ่ได้เลย ครับ ครับ ลมก็ยังบ่ดีครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็เริ่มมีแดดอยู่ ครับ นิ่งแฮงครับ พู้นครับ กล้องบ่ค่อยโฟกัสปานใดครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ดีครับก็ลองให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็เฮ็ดแบบว่า หนึ่งรีวิววาวสองรีวิวตัววาวสามรีวิวสนูนะครับสี่รีวิววิธีการเรียนครับ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ